มาครับคุณผู้ชม คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาหาเชฟตัวที่ 4 ของผมกันนะครับ หลังจากที่ขาย corrupt ไปแล้ว 4 ตัว บอกเลยว่า unit แทบจะหมดคลังนะครับ กลับมาจนอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้ก็พอจะฟื้นขึ้นมาได้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปนี้เราจะได้ข้อเสนออะไรดีๆบ้าง โดยที่ผมจะเอา2 god เก่านะครับ ไปแลก แล้วเชฟผมตอนนี้มีอยู่ 3 ตัวแล้ว ผมจะเก็บไว้ เชฟผมจะไม่เอาไปแลกนะครับ ผมจะแลกเฉพาะ god เก่า 2 ตัวพอ ไอ้นี่มัน trade อะไรมาวะ cinema ไม่เอา ไอ้หนู cinema นี่มันสมัยอ้ายแล้ว เดี๋ยวนี้มันต้องเล่นของแรงๆ Spider TV อย่างนี้ เชฟอย่างนี้ แต่ corrupt นี่ไม่เล่นแล้วนะครับ มันไม่ค่อยคุ้มค่าเหนื่อย <laughs> เห็นคนนี้เขา trade มาสักพักแล้วนะครับ Spider TV แลกบ้าอะไรก็ไม่รู้นะ เหมือนจะขอเยอะไปหน่อยนะ ไม่มีใครแลกเลย ช่วงนี้บอกเลยนะครับว่าราคาของมันเปลี่ยนไปค่อนข้างจะเยอะ อะไรก็ถูกลงนะครับ บางตัวที่มันแพงขึ้นก็จะมีแค่เชฟ เชฟตัวเดียวนั่นแหละ ส่วน UTC ตอนนี้ไม่แน่ไม่นอนแล้วนะ เพราะว่าค่ามันไปจะ1ล้านแล้ว ผมก็ไม่ขอเสี่ยงแล้วกัน ก็เลยแลกเป็น god เก่า god เก่าตอนนี้ราคาอยู่ที่ 5 UTC นะครับ คือแลกกันได้ถูกมากๆเลย มันเริ่มจะน่ากลัวแล้วเกมนี้ อันนี้แค่เกริ่นๆนะคุณผู้ชมยังไม่ต้องกลัวอะไร เพราะว่าของเขาก็ยังจะเทรดกันเยอะเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่ว่าเกมมันจะพังหรืออะไร แต่ดูแล้วในห้องนี้ไม่ค่อยจะมีใครเอาเชฟมาเทรดเลย มีแค่คนเดียวก็คือ 2 เชฟกับ 1 โดนเก่า น่าจะเอาไปแลก corrupt หรือเปล่า ผมไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวเรามาดูข้อเสนอดีๆกันนะครับ มีอะไรบ้างเอ่ย ไม่เจอเลย งั้นผมขอเปิดหัวข้อเลยแล้วกันนะครับ ผมจะเอา2 god เก่าหาแลกแมงมุมทีวี อันนี้ก็โอเวอร์ไป แต่ดูก่อนนะเผื่อฟลุก เป็นข้อเสนอที่ก็มีความเป็นไปได้นะครับ คนมันหวังสูงอ่ะ เห็นไหมคุณผู้ชมผมประกาศแบบนี้ปุ๊บ มีคนมาแซวเลยนะครับ ว่าผมเนี่ยโหดเกิน โอเวอร์เกิน หาว่าผมเนี่ยกะเอาคุ้มเลยมั้ง ไอ้บ้า ถ้าไม่คุ้มแล้วจะเทรดทำไมวะ ไอ้นี่นี่ไม่เข้าใจเลย เดี๋ยวหาก่อนนะครับ แต่ดูทรงแล้วไม่น่าจะมีใครมาเทรดกับเรานะคุณผู้ชม เหมือนเราจะไปกดราคาเขาเยอะไปหน่อย <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเทรดไปเรื่อยๆ เหมือนเดิมนะคุณผู้ชม เทรดไปเรื่อยๆ แต่ว่าเทรดมาครึ่งวันแล้วนะ ยังไม่มีใครมาคุยอะไรกับผมเลย อันนี้นี่น้องผมนะครับ น้องในช่องนี่แหละ เดี๋ยวจะเอาอะไรวะ อย่าบอกนะว่าจะเอาตัวมาเทรดอะไรกับพี่หรือเปล่า เดี๋ยวพิมพ์บอกเขาก่อนนะครับ ตอนนี้พี่ก็อัดอยู่ มาทักทายได้ โอเค คือต้องบอกอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม จริงๆแล้วเนี่ย ใครที่อยากจะมาออกคลิปอะไรเงี้ย เจอผมในเซิร์ฟอะไรก็ทักได้เลยนะ ก็สามารถวิ่งเข้ากล้องมาแล้วก็มาคุยเล่นกันได้เลยนะครับ ไม่ได้แอนตี้หรือว่าห้ามอะไร โอเคคุณผู้ชม คลิปนี้เราก็เจอข้อสรุปของคลิปนี้แล้วนะครับ ข้อเสนอดีๆ จริงๆมันก็ไม่ดีหรอกนะ เอา2ก๊อตเก่าไปแลกกับเชฟ คือราคามันก็ เรียกว่าแฟร์แล้วกัน ผมไม่ได้ win อะไรเลยนะครับ เผลอๆแม่งแพ้ด้วยซ้ำ แต่ที่ต้องแลกนี่จำใจ เพราะกูหามา 14 ชั่วโมงแล้วยังไม่เจอข้อเสนอดีๆเลย นอกจากเชฟ มันมีคนหนึ่งคุณผู้ชมเชฟลายเซ็น ผมลองขอ2ก๊อตไปแลก มันบอกว่าไม่คุ้มนะครับ ผมก็ทำอะไรไม่ได้นะ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็มีเชฟ4ตัวแล้วนะครับ ทั้งคลังผมมีค่ามากเลย เชฟ4ตัวก็ใส่เชฟด้านละ2 แล้วก็ใส่ Sinister TV ตรงกลางแบบนี้ก็จะเฟี้ยว ผมบอกเลยนะว่าเชฟเนี่ยมีความต้องการทางตลาดเยอะมากนะครับ ใครก็อยากจะได้เชฟทั้งนั้น เดี๋ยวผมจะลองใส่เชฟแล้วเดินดูนะ เห็นไหม มีคนเทรดมาพรึบพรับเลย อยากจะแลกเชฟกันเต็ม ดูดิคุณผู้ชม นี่มันคือเขาเรียกว่า power ของเชฟนะครับ ผมว่าแล้วทำไมเด็กในเซิร์ฟมันอยากจะได้เชฟกันอะเพราะว่าถ้ามีเชฟเนี่ยคนจะขอเทรดเยอะนะ เห็นไหม เทรดมาไม่หยุดเลย อะไรเนี่ย โอ้ตาย ข้อเสนอแบบนี้ไม่ไหว น้องชาย พี่แบกน้องไม่ไหว อะไรเนี่ย กีเลเซอร์ ปิดไปปิดไป ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับ คุณผู้ชม บ๊ายบาย